มือ่อนาหนึ่งนายลงกันถากันยงจังข้อวอนเธอนั่งปู้เป็นยานเฮิ่นเสล้อมแก่นเทศเข็นใส่ไว้ตั้งหลังอยู่ลูกยิ่งแม่เฮาเดลีข้านเออหนายห้องเอานั่งเขาเสกว่าเล่นตาป้นแลแม่ กวาเลออ่นหลบหยอกเสือเสื้อกันหน้าไม้กันถากกันย่องเตะไลไรคือลองเมิกลองเกีกากาเยกเจ้าเก่ายาแลวะหลักล้อมจมเสื้อไว้อยู่วายหลับตาลุกไปเย่านั่นอ่ำห้องคาเจ้าก็หลครึงปองอยู่ตั้งหนห้างมันก็ยเยากางวันใครเจ้าอ่ำห่านอ่ำลีลืมตั้งขีเสียเยา่าหยอกตุ้มตอกกัน ปอกมาหันเปินวาอ่ำป้อซูต้อนไรออกแหล่เจ้าไหนแหล่ปอกในนั่งอู้เปิมเขาเป็นอันมอนเซอร์เสีย,สยงโคโมปั้นหลงเขาเฮิรนมาเยาอู้เปิมก็มือผัดก็มันเส ยางคืนเือนกว่านั่นั้นเพราะว่าอ่อนมันไรลับสิ่งกว่ากํนนึงกระลบอโลพี่นางอูปเป็มปี้ปี้อัมมีนอเฮนโคสองเคลาเอาเดสิบกว่าเดออัมลียาเขามือขคืนมือเหลียวในลาสุเอย้ยอูปเป็มตก,ตกตกเตอร์หญ้าขาดหญ้าน้ำเอาโหัผัดหญ้าสั่ตุ้มไม่อ่อนเลด ออกยั้งลืมโตลุกตื่นมาเส้ขามหาสามล่ออหาหันก่อเปิงหนึ่งก่อป่องใจเนื้อเปิ้นเฮ็ดเขีนสายก่อเปิงหนึ่งและอ่งอ่อนกันเมือ่อขึ้นเมืองกึ่งกําเดียวอยูย่ยาวปีอยผู้เปิมอำทังเป็นปอกลื่นสุดละ บอกไ่แต่อําไรหันแทงเย้าหือเนาะปีอําพูดถึงปีมีหลายอําอุเปลมเป้เปให้แต่ไนไวกาขอความอ้ปเปลนนั่นสามลออํายินไรเพออํายินไรอยู่ก็ฮักอําหันตันเจเมื่อปอกขึ้นนันนาการยกตีนอ่อนคอนแห้งเสใสไปเมื่ออยู่จ้านั้นก็เลรตกล่นเสเจ็บแกนแห้งหนาแลเตอร์แมนเนร์ต้องเนร์ใสอันไรมีไวสันเท ไปโตไปเต็มนันกอเกิดมาอยู่ยอนตกมายังอ่ำป้าเสียงห้องเสียงไฮปันเป็นตั้งไม่เวทนาเจ็บโตเจ็บ,ตเ,บตเต้เนาะเบี้ยมาหาอุเปมลา้วยหาปอแม่แลเจ้าโผมืออ่ำหันเผิรน,นั่นเปมมาอ่อนหอยมองเจลูกเอ้ยห่องหาปอใจลาแม่เดีกกว่ายา อุเปมเยี่ยนการอํำไรอึดไทยเปอ๊กเปใจสีเอาต่างไวหวเนื้อต่อหลอกหาห้องบอกว่าเป็นลูกใต้ปอไหนปอเอ้ยปอเอ้ยตั้งแต่เมื่อเจ้าอุ้เปมหาห้องหาปอนันมาสีนกต้องรออ่อนก็จังไรห้องคืนห้องลองหาปอสามรอมาเสียงรีบเสียงเคียวอยู่ลูกยิ่งแม่มาเย้านี่แม่โอ้ยแม่ ลูกยิงลูกยิงกอบออกเลือดออกยางมาน้ำหนากกเปิงหนึ่งก็บเปิงข้อเข่อ่อ,อนน้นเจอหน้าก็าเปิงน,นึงแลเมื่อไรหันนาแม่มันนางนั่นเป็นอันเจอเล็กข,ข้อขมอ่ำจางลาดความสังเสกึ่งกลางลืมโตลับตาลืมเมืองกว่าอยู่ยา้าลูกยิ่งแม่เป็นสังลูกยิง่งลูกยิง่ง เฮ้สังแรเป็นนายลาอํำลูกลัดต่อแม่เย่าหล่ในย่มนั้นสามล้อออกตั้งขึ้นก็อหอดแผวมาแม่แม่อาหันอุเป็มเขากว่าแล้วเย่าหล่ะเกาก็อํำหู้หลงเขาเป็นสังเขาเดีกว่าแล้วยังอํำมาลัดเกาแหลกสังเขาในเป็นกวนเปิด้วยไม่เป็นก็อํำเจอํำไรหันอุเป็มไม่เฮื่อนแล ถามด้วยเม่เจ้าเก่าและย,ยินตอบขึ้นจังไหนนั่นสามล้อตกใจเลิดไม่กว่าก้มเหลียวหาด้วยตั้งลายก็สามล้อก็อ่ำหันซ้ำไรหันเลิศนกกุ๊กไหวจอมคืนนั่นในแรลสามล้อจังป่องใจลองแม่เจ้าเฮ็ดเขียนใส่ถึงตีอ่ำอยู่ลาเซซ้ำป้อลอ่อนกัน บอกเมื่อขึ้นเมืองเกึง่นนนั่นสามล่อจังขวีเติกเอาเงินคำใส่ธงเสขีม่ม้าล้ำจอมอุปเปมเขาขึ้นกำเร็วอยู่ยาว